เขาได้มีการจัดเรียกว่า 5 คนที่มีโอกาส จะเข้ามาเป็นกุนซือคนใหม่นะครับตามเรตติ้งนะครับ
แต่ตอนนี้นะตอนนี้ที่เปิดอยู่คือเอ็ดดี้ฮาวเต็งหนึ่ง แล้วก็แกรมพอตเตอร์ลีคาสลีย์เยอร์เกนคล็อปแล้วก็มาริโซโปเชติโนทีนี้ถ้าพูดถึงแกรมพอตเตอร์เนี่ย
ครับ
ผมก็จะนึกไปถึง ผลงานแล้วก็แนวทางตอนเขาทำให้ไบรตันแล้วก็ทำให้เชลซี ทำให้ไบรตันเนี่ย มันค่อนข้างโดดเด่นชัดเจน ในการที่ รูปแบบแนวทางการเล่นแล้วก็การจัดวางนักบอลลงตามตำแหน่งเปลี่ยนตำแหน่งของนักบอล
ครับ
มีความหลากหลายอะไรต่างๆนั่นคือไบรตันทีเนี้ยพอเขาไปอยู่เชลซีคุณสมบัติผู้เล่นทรัพยากรนักเตะดีกว่า
ครับ
กลุ่มใหญ่กว่ามันทำให้เหมือนกับว่าเขาตัดสินใจไม่ถูกว่าจะเล่นระบบนี้แล้วจะเอาใครเล่นตรงไหนอย่างไรเนี่ยที่ผมเห็นชัดคือเขาเอานักบอลลงตามตำแหน่งเนี่ยมันไม่ตรงสเปคที่นักบอลถนัดอย่างราฮิมสเตอร์ลิงผมก็เคยเห็นเขาเอาไปเล่นวิงแบ็ก
ครับ
อย่างรูเบนลอฟตัสชีกเนี่ยมันชัดเขาก็เอาไปเล่นวิงแบ็กบ้างเอามาเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กฝั่งขวาโอเคระหว่างเกมคุณอาจจะบอกว่าสามารถเปลี่ยนแปลงได้แต่คุณเปลี่ยนแบบหน้ามือไปหลังมือเลยแล้วคุณเปลี่ยนไปในแต่ละนัดเนี่ยมันทำให้ทีมเนี่ยมันไม่สมดุลนักฟุตบอลสัปดาห์นี้เป็นคนนี้เล่นตรงนี้อีกสัปดาห์หนึ่งเป็นคนนี้คนนี้คนนั้น ผลงานเชลซีมันเลยแกว่งพอแกว่งปุ๊บเนี่ย เจ้าของทีมเขาก็อยู่ไม่ได้บอร์ดบริหารเขาก็อยู่ไม่ได้
คือมันมีกระแสจากแฟนบอลด้วย
ใช่คุณทำไบรตันไม่ชนะ3 4 5นัดเนี่ยไม่มีปัญหาไม่มีใครดูด้วยไม่มีใครสนใจ
เพราะว่าคือคุณทีมอยู่ทีมขนาดกลางค่อนเล็ก
แต่พอเชลซีไม่ชนะไม่ต้องมากเอา3นัดเนี่ย
ไม่ได้แล้ว
ไม่ชนะเนี่ยเอาละอย่างน้อยๆสื่อต้องมากดดันแล้วตรงเนี้ยเป็นส่วนหนึ่งที่ผมไม่ค่อยถูกใจแกรมพอตเตอร์แต่ผมไม่รู้ว่าเขามาทำอังกฤษแล้วเขาจะเป็นแบบนี้ไหมแต่อันนี้คือสิ่งที่เห็นว่าปัญหามันคือตรงนี้
อาจจะดีก็ได้ ครับถามว่าให้เปอร์เซ็นต์ความเหมาะสมสมมติถ้าเลือกมาจริงๆกับ 100% กับคนคนนี้พอตเตอร์
อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะบางคนอาจจะ
ส่วนตัวครับเป็นความเห็นส่วนตัวของพี่ได้เลย
ชอบพอตเตอร์ก็ได้ผมไม่ค่อยเห็นด้วย
ครับก็คือไม่ควรเลือก
คิดว่าน่าถ้าในตัวเลือกที่จะมีอยู่ผมว่ามันมีตัวที่น่าสนใจกว่า
ครับดังนั้นพูดถึงเมื่อกี้เลยที่เมื่อสักครู่พี่เม้งพูดไปนะครับว่านะครับซึ่งเอ็ดดี้ฮาวครับปัจจุบันเนี่ยคุมทีมนิวคาสเซิล
อืม
คุมมาเนี่ยโดยประมาณ2ฤดูกาลกว่าๆเนี่ยต้องบอกว่าสร้างผลงานได้ดีในการผสมผสานดึงดาวรุ่งจากทีมต่างๆเข้ามาสู่ทีมบวกกับ
อืม
ตัวผู้เล่นที่มีความเก๋าพี่
อืม
แล้วก็เป็นคนที่ไม่ได้เป็นคนที่รับจ๋า
อืม
ชอบเล่นเกมรุกเป็นกุนซือใหม่ไฟแรงในวัย 46 ปีครับก็ตอนนี้เห็นบอกว่าก็อาจจะลังเลอยู่ว่าฉันเองเนี่ยจะไปคุมทีมชาติดีไหม
อืม
หรือว่า จะอยู่นิวคาสเซิลต่อนะครับเป็นไปได้แค่ไหนกับการที่เขาจะไปเป็นกุนซืออังกฤษครับพี่
เป็นไปได้สูงนะดูได้จากสถานการณ์ล่าสุดเนี่ยขึ้นมาเต็งหนึ่งแล้วเนี่ย
ไม่ค่อยพลาดนะที่อังกฤษ
อะไร อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคือข้อดีของเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยผมมองว่าเขาไม่ค่อยซับซ้อน
ครับ
แล้วเขาทำอะไรค่อนข้างชัดเจน
ใช่
แล้วจับนักบอลลงตามตำแหน่งเนี่ยตามถนัดจะไม่ค่อยมีอะไรที่แบบพลิกโผแบบเซอร์ไพรส์ ในความที่ดูเหมือนธรรมดานี่แหละมันเป็นข้อดีของเขาเพราะฉะนั้นฟุตบอลของเอ็ดดี้ฮาวมัน
ครับ
สามารถที่จะเล่นได้ตามที่เขาคิดชัดเจนตามแนวทางเพราะว่าเขาวางระบบแล้วก็เอานักบอลใส่ระบบปุ๊บแล้วเขาก็คิดว่าเล่นแบบนี้ดุดันเกมรับเหนียวแน่นเกมรุก
อืม
entertain ได้
ครับ
ในระดับหนึ่งในระดับ
ระดับหนึ่ง
ฝีมือแนวทางและปรัชญาของเขานิวคาสเซิลมันไม่เหมือนทีมใหญ่ทีมอื่น
คือบวกกับแม้หลายคนจะเข้าใจว่าได้กลุ่มทุนใหม่เป็นซาอุก็ตามแต่มันไม่มีการถ่ายโอนเรื่องเงินเนี่ยในทีเดียวได้นะครับ
อ่า ใช่
ไม่ใช่อยู่ดีโยนมาตู้มพันล้านปอนด์จะซื้อใครก็ได้ไม่ได้
อืม แล้วอีกอย่างก็คือ ตอนที่เขาทำเมื่อ2กันที่แล้วเนี่ยนิวคาสเซิลไม่ได้เล่นแชมเปี้ยนส์ลีกเพราะฉะนั้นโอกาสที่เขาจะได้ตัวดีๆเนี่ยมันน้อยมาก
มันยากครับ
นั้นก็เลยได้ตัวที่กำลังพัฒนามาแต่ที่ผมสื่อก็คือผลงานออกมาดีจนได้ที่สี่
คือ ก็คือง่ายๆว่าด้วยระบบที่เขาสร้างขึ้นมากับฟุตบอลสมัยใหม่ผสมผสานกับตัวผู้เล่นที่มีนะตอนนั้น
เออ
มันลงระบบ ซึ่งน่าสนใจตรงนี้
ใช่ กับแนวทางเขา
ครับ ก็โอ้อยากเห็นเหมือนกันนะถ้าสมมติไปคุมอังกฤษ ก็ผมว่าอายุก็ได้แล้วนะ
ใช่คือลองนึกภาพว่าเอาชุดเนี้ยชุดยูโรเนี่ย
46 ครับ
ถ้าเอ็ดดี้ฮาวมาเนี่ย ผมว่าเขาจะจัดระเบียบอะไร
ดีขึ้น
ได้สมดุลเพราะเขาจะรู้ธรรมชาตินักฟุตบอลว่าตรงนี้ตรงนั้นตรงไหน
ครับ
ในความคิดผมนะแต่ดีไม่ดีเปรียบเทียบไม่ได้ไม่มีทางเกิดขึ้น
แล้ว ไม่รู้นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมคิดเรื่องหนึ่งพี่เม้งเป็นคนที่อย่างดูนิวคาสเซิลเนี่ย
อืม
เวลาแกคิดว่าตรงไหนต้องแก้แล้วแกแก้เลย
อืม
ไม่ค่อยรอไม่ต้องรอนานสมมติบางทีเห็นเนี่ยนาที60ก็เปลี่ยนแล้วนะ
ใช่ อืม
เฮ้ยตัวนี้มันเล่นไม่ได้อีซักบางแมตช์อะเล่นไม่ได้เปลี่ยนเลยเอาวิลสันไปค้ำหน้าแทนอะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งข้อที่เป็นข้อดีของเขาด้วย
อืม
นะครับนั่นคืออีกหนึ่งคนที่ตอนนี้ย้ำนะครับขึ้นมาเป็นเต็งหนึ่งของว่าที่กุนซือทีมชาติอังกฤษแล้วไปที่อีกหนึ่งคนนี่ตอนนี้ก็เป็นอันดับไล่ลงมาก็คือลีคาสลีย์
ใช่ อืม
กุนซือ U21 นะครับก็เป็นอดีตนักเตะเอเวอร์ตันด้วยก็ช่วงนี้มันมีข่าวหนาหูว่า
อืม
อาจจะใช้แกไปก่อนช่วงนี้ถ้ายังไม่สามารถหากุนซือใหม่ได้นะครับ
อืม อืม
มองว่ายังไงกับนักเตะที่เขาเคยคุมมาและหลายคนเนี่ยตอนนี้กำลังเป็นแกนหลักของ
อืม
ทีมชาติอังกฤษ
อืม
เป็นของสโมสรเป็นของสโมสรหลายๆคนใน21
อืม
22 23ที่ขึ้นมาตอนนี้พี่
เรามองมุมที่โอกาสที่เขาจะมาคุมทีมชาติอังกฤษก่อนนะผมว่ามีสูงมาก
ครับ
เพราะว่า คาสลีย์อยู่ในสมาคมมายาวนานแล้วผลงานเนี่ยจับต้องได้เพิ่งได้แชมป์ยุโรปชุด U21 ปี
U21 ครับ
แล้วผมดูเขาเล่นทุกเกมเลยในทัวร์เนี้ย เล่นดีมาก แล้วก็เอาแอนโทนีกอร์ดอนไปเล่น false nine แล้วก็มีวิธีการเล่นที่ทันสมัย
มีทั้งพาวเมอร์เลวิคอวิลก็เล่นได้
เออ ใช่
จารอดแบนเวตก็มาจากแกนี่แหละที่แกจับมาผสมกันตรงเนี้ย
ใช่ ค่อนข้างทันสมัย แล้วก็อยู่กับสมาคมมานาน แล้วก็รู้จักนักฟุตบอล
ก็จะคล้ายๆกับ
ยุคเก่าๆยุคเด็กจากเด็กแล้วขึ้นมาเนี่ยเขาจะรู้จัก
เจนใหม่ ซึ่งตรงเนี้ยถ้ามองในมุมของคนที่ประสบความสำเร็จในปีนี้หลุยส์เดลาฟูเอนเต้ใกล้เคียงกัน
อืม ในความคิดผมแล้วก็ให้ผมเดาเนี่ย ผมว่าลีคาสลีเนี่ยคือเต็งหนึ่งของผมนะ
ณตอนนี้นะ
ใช่ แล้วถ้าเกิดเราวิเคราะห์ตาม ร้านพูเนี่ย
ครับ
ถ้าเอ็ดดี้ฮาวแซงพอตเตอร์ขึ้นมาเนี่ยผมมองว่าพอตเตอร์ไม่เขาไม่ได้มองแล้ว
โดนตบแล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเหลือ เอ็ดดี้ฮาวลีคาสลีที่ผมมองนะ ส่วนต่างชาติเนี่ย ให้ผมเดาอีก ผมว่า FA ก็ไม่เอาต่างชาติอีก
มีเลคาซี่นี่ถือว่าเป็นเต็งสองแบบใกล้เคียงเต็งหนึ่งแรกในมุมมองพี่เม้งเนาะ
อ่า ใช่
สองใกล้เคียงหนึ่ง
เออ
นะครับตอนนี้มันมีกุนซือต่างชาติอีก2คนที่มันถูกโยงเข้ามาพี่
อืม
ก็คือทางด้านของ โปเชติโน่เพราะว่าพอชเนี่ยว่างงานอยู่
อืม
นะครับกับคนนี้ต้องบอกว่ามีแชมป์ก็คงจะเป็นครั้งเดียวในการที่ไป อยู่กับเปเชแต่ว่าเขาเป็นคนที่รู้ฟุตบอลอังกฤษค่อนข้างจะดีตั้งแต่การทำเซาท์แฮมป์ตันมาอยู่สเปอร์พี่
อืม
กับมุมมองของโปเชติโน่ถ้า 2-3 คนแรกที่เราพูดมาอาจจะดิวไม่ผ่านไม่ตกลงมาเป็นโปเชติโน่
อืม
จะได้ไหม
ถ้าพูดถึงโปเชติโน่เนี่ยทุกครั้งนะที่เกิดการเปลี่ยนแปลงกุนซือเนี่ยโปเชติโน่จะเข้ามาอยู่
มีชื่อตลอด
ในโผกุนซือคนใหม่ของสโมสรนี้นู่นนี่นั่นโดยเฉพาะในอังกฤษ
ครับ
เพราะว่าความคุ้นชินที่เขา ทำงานในอังกฤษมานาน
ครับ
ตรงนี้ก็ส่วนหนึ่ง แต่ตัวผมไม่ค่อยที่จะชื่นชอบโปเชติโน่มาตั้งนานแล้ว ผมว่าเขาเป็นคนที่ ไม่เข้มไม่เข้ม ฟุตบอลในสนามไม่เข้ม แล้วก็
อืม
รูปแบบแนวทางเนี่ยรับก็ไม่ได้โดดเด่น รุกก็ไม่ได้โดดเด่น คือเขาเป็นคนที่แบบ
คือกลางๆคือกลาง
เฉลี่ยดูดีเขาเหมาะเป็นผู้สร้างแต่เขาต่อยอดไม่ได้
ครับ ครับ
เขาสร้างทีมขึ้นมาจากสเปอร์เนี่ยที่ไม่ได้ ลุ้นที่ 4 จนมาลุ้นที่ 4 แล้วเข้าไปชิงแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ย
ครับ
เขาสร้างขึ้นมาจนมาเป็นแบบนี้ แต่เขาต่อยอดไม่ได้
คือมันไม่มี trophy อ่ะมันไปไม่ถึงตรงนั้นจริง
อ่า แม้กระทั่งเขาไปอยู่ปารีสแซงต์แชร์แมงเราก็เห็นอีก โอเค มันอาจจะมีปัญหาเรื่องซูเปอร์สตาร์เยอะใครไปอยู่ก็เจอปัญหา
ๆครับ
แต่ว่าอย่างน้อยมันต้องมีแนวทางให้เห็นดิ ที่ชัดเจนหน่อยอะไรแบบ
ว่าจะเล่นแบบไหนอย่างหลุยส์เอริเก้เนี่ยที่คุมเปเชอยู่ก็ชัดเจน่
ใช
ว่าอันไหนคือถ้าคุณไม่ไปแนวทางผมผมตัดคุณทิ้งนะ
อืม
ชัดเจนไปเลย
นั่นแหละ ก็เหมือนที่ผมบอกก็ย้อนกลับมาว่าตกลงเนี่ยโปเชติโน่โดดเด่นตรงไหนเนี่ย
ไม่มี
เราก็ยังนึกไม่ออกใช่ไหม
นึกไม่ออกเหมือนกันจริง
คือโค้ชเนี่ย ยิ่งเป็นโค้ชตัวท็อปเนี่ย พอพูดถึงชื่อปุ๊บคุณต้องนึกเอ้ยโอ้โหโค้ชคนนี้แม่ง
ๆไอ้ลุกดีเว้ย
เฮ้ยเกมรุกดี
ไม่เล่น4-3-3ข้างบนดีเลย
อ่า หรือโค้ชคนนี้โอ้โหแม่งเข้มมาก pressing ดุหรือเฮ้ยเกมรับเหนียวแน่นแน่ไว้ใจได้เห็นไหม
ครับ
มันจะนึกภาพออกเลยเพราะฉะนั้นพอเป็นโปเชติโน่ปุ๊บ เราต้องมานั่งนึกแล้วเอ๊ะตกลงมันเด่นเรื่องไหน
ก็มองว่าน่าจะตกไปสำหรับคนนี้
อันนี้มุมมองผมนะคือ FA อาจจะชอบก็ได้เราก็ไม่รู้
มองพี่ ครับ คนสุดท้ายไม่โยงไม่ได้เพราะว่าสัญญากับทีมตัวเองก็ใกล้จะหมดแล้ว เป๊ปกวาร์ดิโอล่าครับพี่
อืม
คืออาจจะไม่ต้องพูดถึงเรื่องระบบการเล่นแล้ว
อืม
พูดเลยว่าถ้าเป๊ปอันนี้ใช้คำว่าถ้าเป๊ปมาคุมชาติอังกฤษพี่
อืม
จะประสบความสำเร็จได้มากน้อยแค่ไหน
อืม ผมมองว่า ตัวผู้เล่นอังกฤษเนี่ย ที่เขาทำแมนซิตี้มาเนี่ย เขาปั้นมาเก่งๆก็อย่างราฮิมสเตอร์ลิงเนี่ยชัดเจน
จากที่ตอนแรกไม่โดดเด่น
ใช่ฟิลโฟเดนเนี่ยชัดเจน
ครับ
จอห์นสโตนเนี่ยชัดเจนเนี่ยคือหลายคนเนี่ย
อืม
มาเก่งในมือของเป๊ป
ครับ
ผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้ถ้าเขามาคุมจริงเนี่ยมันจะยกระดับนักฟุตบอลอังกฤษได้เยอะ
เรื่อง passion การนำทีมด้วย
แต่ที่น่าสนใจคือ แล้วตัวที่เป็นกระดูกสันหลัง อย่างเช่นตัวที่จะสร้างสรรค์เกมเนี่ย ในแมนซิตี้มันจะเป็นตัวต่างชาติ
ครับ
เควินเดอบรอยแบร์นาโด ประมาณนี้ก่อนหน้านี้ก็เป็นริยานมาเลสหรืออะไรก็ตามเนี่ย มิดฟิลด์เป็นโรดี้อย่างเงี้ยทีนี้พอมาเป็นอังกฤษเนี่ย คุณจะหาตัวไหนที่จะมาเป็นตัวที่
เป็นแบบนี้
ชั้นเชิงลีลาที่จะเจาะแนวรับเข้าไปเนี่ยตรงนี้น่ะน่าสนใจ
แต่ผมเชื่อว่าอะไรเกิดขึ้นได้กับเป๊ป
เป็นไม่ได้นะคือเรามองในแง่บวกว่าถ้าจะเป็นเป๊ป กวาร์ดิโอล่าอย่างน้อยเขาคุมแมนซิตี้อีกฤดูกาลหนึ่งเนี่ย
ครับ
ลีคาสลีอาจจะแทนไปก่อนพอจบฤดูกาลแล้วก็เป๊ปมา
รอหรือเปล่า เป็นไปได้
ถ้าเป็นแบบนั้นจริงนะ
น่าสนใจเลยนะ
แต่ผมว่าอยู่ที่เป๊ปนะ ไม่
ใช่ครับ
ได้อยู่ที่สมาคมฟุตบอลอังกฤษแล้ว
คือแค่เสนอเขาอะ
เขาจะเอาไม่เอาแค่นั้นเอง
ครับนี่คือ5กุนซือที่เต็ง ของทีมชาติอังกฤษนะครับ